ใจมาก ไปเถอะฉันอยากอยู่คนเดียว
ถ้าคุณท่านอยากได้อะไร โทรหาผมได้เลยนะครับ
ขอบใจมาก นี่มันคงจะเป็นเวรกรรม จากการพรากพ่อพรากลูกให้จากกันสินะ ไปเจอฉันที่เดิมนะ มีเรื่องจะให้ทำ
คุณแม่คะ คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่คะ
อันนี้ อันนี้ตามหาคุณท่านเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิ นี่เห็นว่าได้เวลาแล้วยังไม่ไปที่โต๊ะอาหารสักที
คุณท่านทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านอาชาติ
เอ้าเหรอ คุณแม่ไปทำไมที่นั่นน่ะ
คงไปทำใจอยู่นะครับ
เจอกุมภาก็ดีละ อามีเรื่องอยากจะขอร้องสักหน่อยนะ
ครับ
คือไหนๆเนี่ยก็เหลือเอมที่เป็นทายาทคนเดียวแล้วอ่ะ อาก็อยากจะให้กุมภาเนี่ยช่วยสอนงานน้องหน่อย นะ
ผมก็นึกว่าเรื่องอะไร อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ผมกับพักยินดีแล้วก็เต็มใจช่วยเสมอ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้จ้ะขอบคุณมากนะ คุณแม่ไปทำอะไรที่นั่น คุณแม่คะ นี่มาตามคุณแม่ไปรับอาหารเช้าค่ะ
แน่ใจนะว่าตั้งใจจะมาถามฉันเรื่องนี้ ฉันว่าเธออยากรู้มากกว่าว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> เออคุณแม่คะคุณแม่วางแผนเรื่องผู้บริหารของโรงแรมแล้วก็โรงพยาบาลไว้หรือยังคะนี่จะได้ให้ยายเอ็มเขาเตรียมตัวไว้นะคะ
ก่อนจะมาถามฉันเรื่องนี้ไปบอกให้ยายเอมให้เรียนให้จบก่อนดีกว่าไหม
เรื่องนั้นนีเข้าใจค่ะคุณแม่ค่ะที่นีถามเนี่ยเพราะว่านีเป็นห่วงเรื่องงานนะคะ
ฉันว่าเธอไม่ได้ห่วงเรื่องงานแต่เธอห่วงว่าฉันจะยกสมบัติให้ยายเอ็มเมื่อไหร่ต่างหาก ใช่ไหม
แหมคุณแม่อย่ามองนีในแง่ร้ายแบบนั้นสิคะเพราะยังไงตอนนี้ทายาทสิงคหบดีรักษ์ก็เหลือแค่ยายเอมคนเดียวแล้ว
ฉันเคยพูดแล้วใช่ไหม ว่าถ้ายายเอ็มเรียนไม่จบ หรือจบแล้วไม่ทำงานทำการอย่าได้หวังสมบัติฉันแม้แต่บาทเดียว แล้วถ้ายายเอมยังทำตัวไม่คู่ควรกับสมบัติฉัน มันอาจจะเป็นของคนอื่นที่เขาเหมาะสมกว่าก็ได้นะ